ครับ สวัสดีครับ ผมนายอนุชาเงินแพทย์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลด่านช้าง โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน มีครูผู้สอน แปดสิบสอง คน โรงเรียนเราเปิดทำการเรียนการสอนจำนวนสองหลักสูตร คือหลักสูตรปกติและหลักสูตร Mini English Program ซึ่งโรงเรียนเรานั้นได้รับการคัดเลือก ให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล เป็นโรงเรียนก้าวสู่มาตรฐานสากล ซึ่งการดำเนินงานของโรงเรียนนั้น นอกจากเรามีภารกิจ ที่จะให้ความรู้แก่บุตรหลาน นอกจากนั้นเรายังปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียนนะครับ ให้เป็นคนที่มีคุณภาพต่อไปในภายภาคหน้า ซึ่งกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้น ก็คือในเรื่องของการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ ซึ่งทางโรงเรียนให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากในสมัยปัจจุบันท่านก็คงจะทราบดีนะครับว่าคนไทยนั้นนะครับไม่ค่อยรู้จักประวัติศาสตร์ ไม่ค่อยหันกลับมามองถิ่นฐานบ้านเรือนของตัวเองครับ ทางโรงเรียนก็ได้ดำเนินการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับ เพื่อเป็นสิ่งที่รวบรวมสิ่งของหายากในท้องถิ่น รวบรวมประวัติศาสตร์ ชนชาติของไทยเรานะครับ นอกจากนี้ก็ยังรวบรวมเครื่องใช้ไม้สอยโบราณนะครับ ที่หาได้ยากในปัจจุบัน ซึ่งเรานำมารวบรวมอยู่ในศูนย์พิพิธภัณฑ์ของเรา เพื่อให้นักเรียนนะครับได้มาศึกษาหาความรู้ในศูนย์พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เอ่อ และก็เป็นศูนย์ที่เผยแพร่ให้กับประชาชนโดยทั่วไปนะครับ ที่มีความสนใจครับ ซึ่งในการเรียนการสอนนั้น นักเรียนที่นี่ทุกคนนะครับจะต้องได้รับความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์ และก็จะต้องเข้ามาใช้ศูนย์พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของเรา อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ซึ่งเราก็ได้จัดทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นนะครับ เพื่อให้เด็กได้เรียน นอกจากนี้ ทางโรงเรียน ก็ได้ส่ง กิจกรรมนี้ก็คือในเรื่องของศูนย์ การเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ส่งเข้าประกวด ในระดับชาติ นะครับซึ่งจัดโดยครุสภา นะครับเราส่งในในกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมด้านแหล่งเรียนรู้ ทำให้ โรงเรียนเราได้รับการคัดเลือก นะครับให้เป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ระดับเหรียญทองระดับประเทศในปีนี้ ครับซึ่ง การพัฒนาศูนย์การเรียนรู้นี้ นะครับก็นับว่า นักเรียนให้ความสนใจและก็เป็นประโยชน์ ต่อตัวนักเรียนต่อชุมชน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับเป็นการปลูกฝังให้นักเรียน รู้จักรักถิ่นฐาน ให้รู้ให้รู้จักรักประเทศชาติของเรา นะครับมากยิ่งขึ้น ก็อยากเชิญชวนนะครับให้ หลายๆโรงเรียนนะครับได้ดำเนินการพัฒนาในเรื่องของ นวัตกรรมแล้วก็แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนนะครับเพื่อ ประโยชน์แก่นักเรียนและก็ชุมชน ต่อไป